เราพูดถึงการฟาดฟันของกลุ่มเจ้าตลาดบ่อยแล้วนะครับสำหรับรถปิกอัพขนาดหนึ่งตัน วันนี้เรามาพูดถึงการแข่งขันในกลุ่มท้ายตารางกันบ้าง แม้จะมียอดขายไม่มากมายก็ตาม แต่การดิ้นรนในตลาดเมืองไทย ก็ถือว่าน่าจับตามองไม่น้อยนะครับ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงต่อจากนี้ที่จะมีขึ้นในกระบะ เอ็ม จี และ Mazda BT-50 โดยทั้งสองโมเดลดังกล่าว ถูกยืนยันการจำหน่ายอีกตลาดอย่างออสเตรเลียแล้ว ความน่าสนใจจะมีดังนี้ ไปเริ่มจากกระบะ Mazda BT-50 อย่างที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้กับโฉม Minor Change ล่าสุด หลักๆจะปรับดีไซน์ภายนอกตัวรถใหม่ ให้มีความดุดันในแบบฉบับปิกอัพมากขึ้น สิ่งนี้น่าจะถูกใจลูกค้ามากขึ้นเช่นกันนะครับ และมีการปรับออปชันตามหลัง Isuzu D-Max ก่อนการขายจะมีในออสเตรเลียช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ส่วนไทยจับตาในงาน Motor Expo อย่างเร็วเราอาจได้เจอในช่วงสิ้นเดือนนี้ ส่วนปิกอัพ เอ็ม จี Extender คงต้องอ้างอิงรถในเครือเดียวกันอย่าง Maxus หรือในออสเตรเลียจำหน่ายภายใต้แบรนด์ แอล ดี วี ก่อนหน้านี้ยืนยันการทำตลาดในออสเตรเลียกับเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้า e-Tayron ไนน์ ล่าสุดยืนยันเพิ่มเติมกับตัวดีเซล Terron ไนน์ หลังพบเอกสารอนุมัติของรัฐบาลแล้ว สำหรับ แอล ดี วี Terron ไนน์ ยืนยันการจำหน่ายในออสเตรเลีย คาดว่าจะแนะนำสู่ตลาดพร้อมพลังงานไฟฟ้าล้วนในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ตามรายงานเผยว่าขุมพลังที่ใช้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง สองร้อยยี่สิบสาม แรงม้า จับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด ส่วนตัวเลขแรงบิดยังไม่มีการเปิดเผยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบที่มีกำลังมากเป็นอันดับสอง รองจาก Toyota Hilux จี อาร์ Sport ที่ทำได้ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า นอกจากนี้ตัวรถจะมีให้เลือกทั้งขับสองและขับสี่ ตามเอกสารเผยว่าในส่วนล้ออัลลอยจะมีขนาด สิบแปด และ ยี่สิบ นิ้ว ตัวรถใหญ่โตกว่า แอล ดี วี ที หกสิบ หรือ เอ็ม จี Extender ทุกมิติ คือมีความยาว ห้าจุดห้า เมตร กระบะส่วนใหญ่จะยาว ห้าจุดสาม เมตร และยังกว้างถึง หนึ่งจุดเก้าเก้า เมตร สูง หนึ่งจุดแปดหก เมตร และระยะฐานล้อ สามจุดสาม เมตร ตัวเลขนี้ถือว่ามีขนาดใหญ่กว่า Ford Ranger และ Toyota Hilux สเปคการลากจูงทำได้ สามจุดห้า ตัน แบกน้ำหนักได้มากถึง เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัม แม้ว่าช่วงล่างด้านหลังจะเป็น multi-link coil spring แต่จะมีชุดถุงลมเข้ามาช่วยด้วยนะครับ สำหรับความแตกต่างของเวอร์ชันดีเซลและไฟฟ้า จะเป็นในส่วนกระจังหน้า ดีเซลจะได้กระจังหน้าขนาดใหญ่ กินพื้นที่ด้านหน้าไปเกือบหมดนะครับ พร้อมไฟหน้าทรงตั้ง ไฟ daytime ตัว T ส่วนไฟฟ้าล้วนด้านหน้าจะปิดทึบ เรียบง่ายสบายตามากกว่า พร้อมไฟ daytime รูปตัว C เบื้องต้นจะได้มอเตอร์ไฟฟ้าหน้าหลัง มีพละกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า วิ่งได้ไกล สี่ร้อยสามสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ศูนย์ถึงร้อย ในเวลา ห้าจุดแปด วินาที ชาร์จไฟ ดี ซี จาก ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาเพียง สี่สิบ นาที และหาก เอ็ม จี นำโมเดลนี้มาแปะตราขาย จะถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะครับ สำหรับการฟาดฟันในกลุ่มท้ายตาราง ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ